ไทยใช่ไหมฉันอ่านไม่ออกหรอกปะนะ
เอา
เออเอากลับไปก็ไม่รู้จักให้เขาพิมพ์อังกฤษเลยเนี่ยก็รู้ว่าพิมพ์อังกฤษสรุปก็ไม่ได้แต่ก็แบบพยายามพยายามจะพูดอะไรก็ตัดหมดตลอดเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยอีเนสละแบบ
ถามอาจารย์เอาภาษาพม่าภาษาฟิลิปปินส์ภาษาอินโดเขียนมาให้
แล้วเมื่อวานได้สอบ
แมรี่ใช่ไหม
สอบท่อง Have Have you been ใช่ไหมวะ
ใช่
อ่าอะไรคะอะไรคะใช่ไหมคะ
ใช่ไม่
ไม่ไม่ใช่
Have you ever been
อ๋อใช่เออ Have you ever been ใช่ไหมท่องเกือบตายท่องทั้งวิชาเอ้ยทั้งท่องท่องทั้งชั่วโมง ซึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ครั้งที่แล้วอ่ะไบร์ทมันได้ท่องเพราะว่าเนเพราะมันมันได้มาใช่ไหมแล้วเนไม่รู้
อ๋อ
แล้วไบร์ทมันเตรียมตัวมาเว้ย แล้วเนทแบบเนทบอกว่า เฮ้ยจารย์สอบเลยเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย อ๋อครั้งที่แล้วไอ้ฟิวบอก ครั้งที่แล้วเนทไม่ได้มา อ้าวแล้วเขาจะสอบได้ไหมเนี่ย ก็เลยรีบถามเพื่อนเลยมาทั้ง Have you ever been to America? Have you ever been to Hong Kong? Have อีอีแปดเก้า have อ่ะ ในท่องตอนนั้นน่ะในท่องคือแบบ แล้วมันคนสอบน้อยใช่ไหมเขาจะไล่ตามที่ไปลงบนไวท์บอร์ดอ่ะ แล้วมันจะถึงเลขที่เนทแล้วอ่ะแล้วในท่องท่อง Have you Have you ever been แล้วพอไปสอบ Have you ever seen พนะ อาจารย์บอก แล้วไม่รู้ตัวเลยนะ อาจารย์บอก เธอกลับไปใหม่ไปนะ อาจารย์อะไรเอออะไรคะอาจารย์ เธอไปถามเพื่อนซิเพื่อนเขาสอบว่าอะไรกัน Have you ever seen เหรอ been เนท been been เอออาจารย์ขอท่องขอท่องใหม่ค่ะ ก็เลยก็เลยได้ได้
อ๋อ
ได้เท่าไหร่วะ คือมันเต็ม ยี่สิบ ใช่ไหม คนสอบทีหลังเขาหักลบสี่คือได้สิบหก
ไม่เกินสิบหก
ได้
โอเค
ก็ยังดีนะสิบหกอ่ะดี
สิบหกค่ะ ก็ได้สิบหก
โอเคโอเค
ตัวไทยเชิญ
ได้ได้สิบแปด
แต่ว่า if my best friend อะ โอ้ยท่องไม่ได้เลยก็เลย Good morning อาจารย์มารี Today I would like to talk about my best friend. My best friend name is um พิมพิม is นู่นนี่นั่น แล้วคืออาจารย์ให้ท่องตามสคริปต์ใช่ไหม แล้วหนูไม่ได้ท่องมา หนูก็พูดตามของหนูที่หนูคิดออกใช่ไหม อาจารย์ก็เลยว่า เธอทำไมเธอไม่ได้มาเข้าเรียนหรอ ทำไมเธอพูดไม่เหมือนในสคริปต์ที่อาจารย์ส่งให้พนะ ไม่ได้ค่ะ สรุปเท่าไหร่อะเต็ม สิบหก ได้ สิบสี่
โอ้เยอะอยู่
หายไปสอง
คะแนนอะ
เราไปทำได้ไหม
เต็ม สิบหก จาก ยี่สิบ
โอเคนะ
ได้เท่ากันค่ะได้เท่ากันได้สิบสี่เท่ากัน ไม่แต่ครั้งที่แล้วห้ามพูดดังเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกพูดไปเถอะ เป็นรั้วนี่ไม่ได้เป็นไรภัยนี่
ได้ยินเหรอ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นบ้านนู้นก็มีปัญหา ก็ไม่ได้เลยเหรอ ตาย
แรง
ลูกตั้งแต่ลูกเขาเด็ก
หมดแล้ว
ลูกเขาโตลูกเขาเกิด